และท่านก็เจอ ครูบาอาจารย์มาเยอะเนี่ย เจอครูบาอาจารย์มาเยอะเลยเนี่ย แล้วก็มา หยุดที่คุณยายท่านเล่าให้ฟัง มาหยุดที่คุณยาย จุดตรงเนี้ยเราไม่ไปหาแสวงและไม่ไปแสวงหาครูบาอาจารย์ที่ไหนอีกแล้ว และท่านชอบอ่านพระไตรปิฎกมาก เป็นชอบอ่านพระไตรปิฎก และเวลาท่านไปเจอครูบาอาจารย์นะ ท่านก็ มักจะถามด้วยคำถาม ว่า นรกสวรรค์มีจริงไหม เออมักจะถามคำถามเนี่ย นรกสวรรค์มีจริงไหม คำตอบที่ได้รับ ไม่มีใครตอบด้วยความมั่นใจหรือชัดเจนเลย มักจะตอบทำนองว่า น่าจะมีนะ เพราะ ในพระไตรปิฎกบันทึกไว้ นี่คือคือมักจะตอบประมาณประมาณเนี่ย แต่ได้จะฟันโชะไปเลยบ่มีเนี่ย ไม่เจอ จนกระทั่งมาพบคุณยายเนี่ย จนกระทั่งมาพบคุณยาย มาถามยายยายนรกสวรรค์มีจริงไหม ยายฟันโชะอะไรมีคุณ ยายไปช่วยพ่อมาจากนรกแล้ว คุณ อยากไปรู้ไปเห็นไหมล่ะ แล้วยายจะสอนให้แล้วไปดูด้วยกันเออ จบเลย